สรุปประเด็นคุณฟิล์ม รัฐภูมินะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้นะครับในตอน รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ ที่พี่หนุ่มกรรชัยกับพี่หมวยนะครับเป็นผู้ประกาศประมาณนั้นนะครับ ก็มีการแบบเปิดคลิปเสียงประมาณนั้นก็จะมีผู้หญิง2คนผู้ชาย1คนนะครับเหมือนกับมีการพูดคุยกันเรื่องแบบว่าจะติดต่อมาออกรายการโหนกระแสนะครับ ก็ ถ้าเดาจากเนื้อเสียงก็คือจะเดากันได้ว่าใครเป็นใครประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยแบบมีการเคลื่อนไหวของคุณฟิล์ม รัฐภูมิออกมานะครับ ก็ถ้าของประเด็นของตัวคลิปเสียงอะก็ถ้า ใครฟังนะครับก็คือคนหนึ่งก็คือบอสปันคือหนึ่งในบอสของ The iCon นะครับคนที่2คือคุณกฤษอนงค์นะครับที่เป็นแบบประธานต่อต้านแชร์ลูกโซ่ที่เคยมาออกโหนกระแสอยู่หลายรอบนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในแบบ หนึ่งในคนที่แบบว่าบอสพอลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็คือ มันมีการว่าเนี่ยคุณกฤษอนงค์ก็ไปไถ ทาง The iCon 7 ล้านอะไรประมาณนะที่มีข่าวแล้วก็มานั่งแบบ ให้พี่หนุ่มสัมภาษณ์ในรายการประมาณนั้นนะครับและอันเนี้ยมันเพิ่มตัวละครอีกหนึ่งคนคือคุณฟิล์ม รัฐภูมิซึ่งในพี่หนุ่มบอกว่าคลิปเสียงทั้งหมดประมาณ29นาทีแต่โดย ตัดโดยใจความรวมนะครับก็คือเหมือนกับว่ามีการแบบ ทางบอสปันคุยกับคุณกฤษอนงค์เรื่องอยากให้บอสพอมาออกรายการโหนกระแส แล้ว คุณกฤษอนงค์ก็บอกเนี่ยติดต่อได้แล้วนู่นนี่ตกลงกันแล้วแต่ว่าทางบอสปันเนี่ยอยากคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยแต่คุณกฤษอนงค์บอกไม่คุยพี่หนุ่มไม่สะดวกก็เลยแบบเนี่ยแต่จะมีคนหนึ่งให้คุยด้วยคือคุณฟิล์ม รัฐภูมิซึ่ง ในบทสนทนามันก็จะเป็นบอกว่าเนี่ยผมคุยกับพี่หนุ่มแล้วตกลงกันเรียบร้อยแล้วงุ้นงี้งี้งั้นว่าแบบมาออกรายการได้คิววันจันทร์อะไรก็ว่ากันไปแล้วแบบ มันมีประโยคเด็ดๆที่ว่าเหมือนกันเนี่ย พี่หนุ่มมาเป็นรายการที่แบบ พูดแล้วคนเชื่อทั้งประเทศอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับตอนนี้ใครก็แบบอยากออกโหนกระแสแล้วก็ ประโยคพี่แกนึงก็คือเหมือนว่า ถ้าอยากออกโหนกระแสเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ20ล้านนะครับแล้วก็ขอทางบอสปันเป็นเงินสดเพราะเหมือนกับทางบอสปันแกบอกว่าทางแกไม่สะดวก ที่จะเป็นแบบเงินโอนเพราะช่วงนี้เหมือนโดนเพ่งเล็งประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเส้นทางการเงินทางคุณฟิล์มก็เลยบอกก็ไม่อยากให้เป็นโอนเหมือนกันเพราะเดี๋ยวมันมีเรื่องของเส้นทางทางการเงิน ก็อยากได้เป็นเงินสดถ้าเป็นไปได้เงี้ยประมาณนั้นคลิปเสียงก็คือเนื้อหาที่เขาปล่อยออกมาก็คือประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้มันก็มีการเคลื่อนไหวของทางคุณฟิล์มออกมาแถลงข่าวแล้วก็มีการออก รายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับก็คือทางคุณฟิล์มแกก็ออกมาบอกว่าเนี่ยแกได้รับการติดต่อจากคุณกฤษอนงค์ว่าจะให้ช่วยทำ PR ให้บริษัท The iCon ซึ่ง ทางคุณฟิล์มแกก็บอกว่า ไทม์ไลน์ให้สังเกตที่ไทม์ไลน์ว่า ติดต่อกันตั้งแต่มิถุนายนก่อนที่ข่าว The iCon มันจะแบบดังขึ้นมาดังนั้นตัวคุณฟิล์มอ่ะแกบอกว่าแกไม่รู้เรื่องว่าแบบมันมีเรื่องของการแบบแชร์ลูกโซ่โกงกันนู่นนี่อะไรเงี้ยแกบอกไม่รู้เรื่องถ้ารู้ก็จะไม่ทำส่วนเรื่องที่แบบอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัยแกก็บอกว่าผิดแล้วก็โดนพี่หนุ่มกรรชัยโดนมาด่าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขอน้อมรับความผิดนี้ไว้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่อง20ล้านก็คือเป็น เป็นทางคุณกฤษอนงค์เป็นคนเสนอเรื่องนี้มาเองแล้วก็เหมือนมีการเตรียมกันมาก่อนที่จะให้ต่อสายบอสปันว่าให้พูดราคานี้มาประมาณนั้นนะครับก็ แต่ถ้าไปอ่าน ไม่ว่าจะเป็นรายการคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์หรือว่าในคอมเมนต์นะผมว่าก็แบบ น่าจะเห็นไปในทางเดียวกันและต่อเนื่องจากเหตุการณ์นี้นะครับมันก็จะมีโพสต์ที่แบบทางเพจข่าวของคุณสรยุทธ์ออกมาประมาณว่าทนายบอสพอยืนยันว่าไม่ได้มีการจ้าง PR ไม่ได้เป็นคลิปตัดต่อมันมีคลิปตัวเต็มกว่านี้ก็เดี๋ยวเรามา รอดูกันต่อนะครับว่าเรื่องนี้จะแบบบานปลายกันไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังครับ